สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ผมจะมารีวิวรถ6ล้อดำ2คันนะครับ พอดีผมยังไม่ได้รีวิวนะครับน่าจะ ช่องสีบุญเรืองรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ผมจะมารีวิวอีกครั้งนะครับผม นี่ครับเป็นรถดำ2คันนะครับที่ซื้อมา2คันพร้อมกันเลยครับเนี่ย เจ้าเดียวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับโอ้อากาศร้อนมากครับผมสุดยอดเลย นี่ครับผม กระบะดำนี่สวยนะครับกระบะดำสวยแยกนะครับรถดำ2คันนี้แยกนะครับหรือว่าลูกค้าอยากยกก็ยกนะครับทำไมผมถึงประกาศแยกนะครับเพราะว่า อะไรบางตัวก็ไม่มีอะไรบางตัวก็ไม่ครบนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยเดี๋ยวเราดูทีละคันกันนะครับผมเอามาดูคันสีฟ้าก่อนกันเลย ดูคันสีฟ้าก่อนก็แล้วกันครับผมโอ้คือห่อนคักแท้ นี่ครับ เป็นดัมมิตซูนะครับ มีเล่มทุกคันนะครับแต่ว่าเอกสารชุดโอนไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามีเล่มให้ครับ คันนี้เราซื้อมาไม่ไกลนะครับซื้อมาจากอำเภอโพชัยนะครับอำเภอโพชัยนี่น่าจะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่ากระบะดำนี่ได้เลยครับผม น่าจะเป็นดำ5คิว6คิวนะครับไม่เกินนี่นะครับผม อยากได้กระบะดำเราก็แยกนะครับ อยากได้เครื่องก็แยกอยากได้เฟืองท้ายเราก็แยกนะครับขึ้นชื่อว่าแยกก็แยกทุกอย่างนะครับ พื้นยังไม่ผุไม่พังครับ เดี๋ยวผมเน้นกระบะดำให้อีกทีหนึ่งครับผม เพราะว่ารถ2คันนี้กระบะดำมันสวย <laughs> แต่ว่าถ้า คันนี้ไม่สวยเท่าคันนี้นะครับเรื่องกระบะ คันนี้จะมีผุบ้าง เดี๋ยวมาดูเฟืองท้ายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายของ Isuzu FBR นะครับ น็อตขันล้อ6ตัว ยางไม่สวยครับผม เป็นเฟืองท้าย FBR นะครับ คันนี้น่าจะไม่มีเพลาข้างนะครับเนี่ย ข้างนี้ไม่มี เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับไม่ใช่ว่าทางเราถอดแล้วก็ลากมานะครับ คันนี้มีเพลาข้างให้ข้างเดียวครับผม แต่ว่าเพลาข้างฝั่งด้านขวามีนะครับ <coughs> สภาพยางด้านขวาไม่สวยนะครับ <coughs> ขอโทษด้วยครับผม <coughs> โอ้ย ขอโทษครับ คานหน้าก็เป็นคานหน้า6น็อตนะครับผม ต้องดูก่อนว่าเป็นคานหน้า6น็อตรุ่นไหนนะครับ สภาพยางหน้าไม่สวยนะครับ เป็นคานหน้าของ Isuzu FBR นะครับตัวนี้ เป็นคานหน้าของ Isuzu FBR หน้าหลังนะครับ แต่ที่เราไปซื้อเราไม่ได้ลองเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมิตซูนะครับผม เครื่องมิตซู แต่เจ้าของรถบอกว่าเครื่องดีนะครับ เครื่องดี แต่ยังไม่ได้ลองนะครับ เราก็ซื้อมาตามสภาพเลยนะครับผม เราเน้นชำแหละอยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นคันเราก็ขายนะครับ เรื่องหัวเก๋งนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ว่าไม่ถือว่าผุพังออกมานะครับนะ แต่แค่ว่ามันดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันดูยังไงล่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนครับ ตัวนี้เป็นกระปุกพวงมาลัย power นะครับ น่าจะใช้แบบทุลักทุเลแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดัม กี่ตันครับเนี่ย ไม่น่าจะเกิน5 ตันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูคันที่2เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องมิตซู แล้วก็เป็นเฟืองท้าย FBR นะครับเพลาข้างไม่มีข้างหนึ่งครับ แต่กระบะดำสวยนะครับ แยกให้นะครับผม ลูกค้าท่านใดอยากได้กระบะดำก็ โทรสอบถามผมได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันนะครับผม มาดูคันที่2ครับ คันนี้หัวยิ่งไม่สู้คันนี้เลยครับ ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ หัวคันนี้ เตะเสะตะสะเลยนะครับนี่ โอ้ใช้คุ้มค่าจริงนะครับ ถ้าไม่รุ่นนี้ก็ไม่ขายให้นะครับ <laughs> ฝั่งทางนี้เปิดไม่ได้ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องเอ้าอะไรนี่ มีฮอตพัดลมแอร์มีฮอตแผงแอร์นะครับ รถคันนี้มีแอร์บ่ น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าคงไม่เย็นหรอก <laughs> มีแต่ด่วนด้วย คันนี้ก็เป็นเครื่องมิตซูเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ดูนะครับว่าเป็นมิตซู34หรือ35หรือว่า33นะครับ สรุปว่าเป็นเครื่องมิตซูทั้งสองคันนะครับ แต่ว่ากระบะดำคันนี้ไม่สู้คันเขียวนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า งามอยู่นะครับ ถือว่างามอยู่ เพราะว่าก็ผุแค่ตามตะเข็บข้างๆนะครับเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้อะไรที่ไม่ครบบ้างนะครับ อันดับแรกเลยด้านขวานะครับล้อหลังด้านขวาตัวนี้ก็เป็นเฟืองท้ายของ Isuzu FBR นะครับ สภาพยางไม่สวยครับผม เพลาข้างด้านขวาไม่มีครับ โอ้ถอยเสียนะแล้วก็ลูกเฟืองท้ายไม่มีนะครับ คันนี้เป็นคันกระบะขาวนะครับคันนี้ แต่เราสามารถขายเป็นเสื้อเพลาเปล่าได้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านโน้นกันเพลาข้างด้านซ้ายก็ไม่มีนะครับ สภาพยางไม่สวยครับ นี่แหละครับ ผมถึงประกาศแยกนะครับผม เพราะว่ามันไม่ครบนะครับผมแต่ว่าเราขายให้ไปใส่แบบเสื้อเพลาเปล่า หรือว่าขายเป็นสาลี่ได้นะครับ รถคันนี้เพลาข้างไม่มีสองข้างแล้วก็ลูกเฟืองท้ายไม่มีนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาการันตีให้เลยนะครับรถสองคันนี้คันสีเขียวกับคันสีขาวเนี่ย คันสีฟ้ากับคันสีขาวครับผมเขาบอกว่าเครื่องดีทั้งสองคัน อันนี้ผมพูดตามลูกค้านะครับ ผมยังไม่ได้ลองเครื่องสักทั้งสองคันเลย เดี๋ยววันไหนผมลองเครื่อง รอให้อากาศดีๆก่อนนะครับ รอก่อนรออากาศดีๆก่อนถึงจะลองเครื่องนะครับถ้าลองเครื่องเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูช่วงจังหวะลองเครื่องทั้งสองคันเลย เดี๋ยวเบื้องต้นเอา สภาพแล้วก็ตัวไหนที่ไม่ครบไปก่อนนะครับ คันหน้าก็เป็นของ F นะครับก็สรุปว่า F หน้าหลังนะครับคันนี้ หม้อลมคันสีเขียวๆนี่คือสวยแท้วะ หม้อลมใหญ่ อ๋อ กรอง อากาศเป็นพลาสติกนะครับผมตัวนี้ก็แยกนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้ก็แยกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีไส้เดียวหรือสองไส้ครับมันต้องขันดู โอ้ขันไม่แยะ ขันไม่ได้ครับแน่น โอ้เอา เดี๋ยวผมพาดูกระบะดำครับ โอ้ร้อนจริงๆครับ เดี๋ยวดูกระบอกดำ กระบอกดำก็น่าจะรุ่นเดียวกันกับคันสีเขียวนะครับ ไม่เกิน5 ตันนะครับ ดำยิงหน้าครับผมทั้งสองคันเลย โอ้ เหงื่อเต็มเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ